คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ เอาละครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับเกม Fishing Land ครับ โดยคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเกม Fishing Land เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือครับ โดยโทรศัพท์ที่ใช้นะครับเป็น iOS ครับ ซึ่งเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้หลากหลายแพลตฟอร์มมากครับ ทั้ง พี ซี iOS และก็ Android ครับ โดยคลิปวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของ iOS ให้ดูกันนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรม Node Network Event นะครับ แจกเบ็ดตกปลาเกมนี้ฟรี สอง อัน เป็นเบ็ดตกปลาระดับ Common ครับ ก็ใครที่สนใจเกมนี้นะครับ แต่ไม่มีต้นทุนในการซื้อเบ็ดตกปลา ห้ามพลาดกิจกรรมนี้เลยนะครับ เข้าร่วมสนุกง่ายๆครับ เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์อีเวนต์เท่านั้นนะครับ ก็สามารถร่วมสนุกกันได้ง่ายแล้วครับ ลุ้นรับเบ็ดตกปลาไปเลยฟรีๆ ก็อย่าลืมนะครับ กิจกรรมหมดเขตวันที่ ยี่สิบ เดือน แปด นี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมกันดีกว่าครับ ซึ่งในตอนเริ่มเล่นนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่ Website เอ็ม ดอท ฟิชชิ่งแลนด์ ดอท ไอ โอ นะครับ ข้างหน้าควรจะเป็นตัว M นะครับ เพราะว่ามันจะมีแยกกันระหว่างเวอร์ชัน พี ซี และก็เวอร์ชัน Mobile ครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาที่ เอ็ม ดอท ฟิชชิ่งแลนด์ เสร็จเรียบร้อยครับ ให้กดที่จุด สาม จุดด้านขวามุม ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่าง ให้เพื่อนนะครับ กดคำว่า Request Desktop Site นะครับ แต่อันนี้ผมกดไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็น Request Mobile Site ครับ ให้เพื่อนเลือกเป็น Request Desktop Site นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ตัวเกมได้เรียบร้อยครับ ก็ในการเล่นเกมนี้นะครับ เพื่อนๆควรจะมีตัวละครเด็กตกปลาก่อนนะครับ ก็คือเด็กคนนี้นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ stack ตัวละครเข้าไปครับ แล้วก็เข้าเล่นเกมได้เลย แต่ในการตกปลาแต่ละครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีเบ็ดตกปลาด้วยนะครับ จึงจะสามารถขุดรับเหรียญของตัวเกมได้ครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่างเวอร์ชัน Mobile กับเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ก็มีความแตกต่างกันอยู่เยอะเลยครับ เพราะว่าเวอร์ชัน พี ซี เราจะต้องเดินไปยังจุดต่างๆนะครับ เพื่อเลือกซื้อเบ็ดตกปลา เพื่อเลือกซื้อเหยื่อ และก็ทำการ Exchange ต่างๆครับ แต่ถ้าหากเป็นเวอร์ชัน Mobile ครับ เราสามารถกดตรง ยู ไอ ต่างๆได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องเดินไปยังสถานที่นั้นๆครับ เราสามารถใช้งาน ยู ไอ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้เราได้ครับ แล้วก็เวลาการตกปลานะครับ ถ้าหากเป็นเวอร์ชัน พี ซี เราต้องกดคลิกหน้าจอย้ำๆครับ เป็นการเย่อปลา แต่ถ้าหากเป็นเวอร์ชัน Mobile นะครับ เราไม่ต้องกดอะไรเลยครับ เป็นแบบ clicktoearn ครับ ก็คือกดครั้งเดียวก็สามารถตกปลาได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่าง ยู ไอ กันคร่าวๆครับ ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ เป็นระบบ land อันนี้ก็คือสถานที่ตกปลาครับ เราสามารถเลือกสถานที่ตกปลาได้เลยครับ ถ้าหากตรงบ่อที่เราตกอยู่นะครับ มันเหลือทรัพยากรเหลือศูนย์หรือ supply เหลือศูนย์นะครับ ให้เราทำการย้าย land โดยการกด set land ใหม่ครับ ก็เลือกได้เลยครับ จะไปอยู่ land ไหนครับ อ่ะของผมเลือก land เสร็จเรียบร้อยครับ ก็กดจอยได้เลยครับ อ่าเรามี land เสร็จแล้วครับ ถัดมาครับระบบ Exchange ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ Exchange ครับ คือการฝากเหรียญเข้ายังตัวเกม แล้วก็การถอนเหรียญออกจากตัวเกมครับ โดยถ้าหากตรงด้านขวามุมตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า deposit ก็เป็นการฝากครับ แต่ถ้าหากเราต้องการถอนออกจากตัวเกมก็กดคำว่า withdraw ตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อกดคำว่า withdraw แล้วก็กรอกจำนวนเลขที่ต้องการไปเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ถอน ห้าสิบ เหรียญก็กดไป ห้าสิบ เหรียญครับ แล้วก็กดคำว่า withdraw ตรงนี้ได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นการยืนยันการทำธุรกรรมของ Wax Wallet ครับ อ่าทำธุรกรรมเสร็จเรียบร้อยครับ มันจะขึ้น success transaction ครับ ตอนนี้เราถอนเหรียญออกจากตัวเกมมาเรียบร้อยครับ ถัดมาครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเหยื่อตกปลาครับ ร้านค้าเหยื่อตกปลา ซึ่งเหยื่อตกปลานะครับ เราก็สามารถกดคลิกแล้วก็ซื้อได้เลยครับ นี่ครับ ก็ใส่จำนวนไปเลยครับ ต้องการซื้อเท่าไหร่ อ่าแต่ผมขอไม่กดซื้อแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีเหยื่อตกปลาอยู่แล้วครับ ถัดมาครับก็จะเป็นระบบ Part Shop ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบการ craft ของตัวเกม คือเราจำเป็นต้องซื้อในส่วนของอุปกรณ์มา craft เป็นเบ็ดตกปลาครับ ก็คือชิ้นส่วน สาม ชิ้นสามารถนำมาหลอมรวมกันเป็นเบ็ดตกปลา หนึ่ง อันได้ครับ ก็ราคาตามที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยนะครับ มีตั้งแต่ระดับ Common Rare Legendary แล้วก็ Mythic ครับ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถซื้อเหรียญของตัวเกมมา craft เป็นเบ็ดตกปลาได้นะครับ หรือจะไปซื้อเบ็ดตกปลาจาก Atomic Hub มาเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนเลยครับ ถัดมาครับตรงรูปกล่องของขวัญตรงนี้นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า iOS มันมีขีดขาวๆคั่นอยู่อะครับ ไม่รู้ว่าออกไงด้วย <laughs> ก็กดตรงกล่องของขวัญได้เลยนะครับ ที่มีตรงเลขศูนย์แดงๆตรงนี้ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นถ้าหากเราตกปลานะครับ แล้วได้ในส่วนของขวานหรือว่า pickaxe มาใช้ในการขุดนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าต่างตรงนี้ครับ ให้เรากดเคลมแต่ละครั้งได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมยังตกไม่ได้ pickaxe นะครับ ก็กด hide ไปก่อนครับ ก็คือซ่อนหน้าต่างตรงนั้นไปนะครับ ถัดมาครับวิธีการตกปลาครับ ก็ให้เพื่อนกดที่รอกตรงนี้ครับ ตรงเบ็ดตกปลานี้ครับอ่าเมื่อกดเข้ามาแล้วครับ ก็จะโชว์หน้าต่างนี้ครับ อันนี้คือเบ็ดตกปลาที่ผมมีครับ ก็คือระดับ common สอง อันครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับว่าเรามีอะไรบ้างครับ แต่อันนี้ผมกดเลื่อนไม่ได้ อ่าเลื่อนได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับระยะเวลาในการตกปลาของผมมัน cooldown อยู่ครับ ซึ่งต้องรอถึง สิบหก นาทีเลยนะครับ จึงจะสามารถกดตกปลาได้ครับ ซึ่งวิธีการตกปลาเพื่อนๆก็กดแค่ fishing ตรงด้านขวาตรง unstack ตรงนี้ครับ ก็สามารถกดตกปลาได้แล้วครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับควรจะ stack เหยื่อตกปลาด้วยครับ ตอนนี้ผม no bite นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ stack เหยื่อตกปลาให้ดูกันครับ โดยกดไปที่ buy shop ครับ หลังจากนั้นก็ซื้อเหยื่อก่อนครับ เอ่อซื้อ สอง อัน เหรียญพอไหมนะ ถัดมาครับเหยื่อตกปลาของเราจะไปอยู่ในหน้าต่าง Inventory ครับ ก็เข้าไปหน้าต่าง Inventory หลังจากนั้นเลือกคำว่า buy ครับ อ่านี่นะครับ ก็กดตรงนี้ครับ input amount หลังจากนั้นก็กรอกจำนวนที่เราซื้อเหยื่อมาครับ ผมซื้อมา สอง ก็กด สอง แล้วก็โอเคได้เลยครับ หลังจากนั้นกด where ครับ อ่าผมได้ทำการใส่เหยื่อตกปลาเสร็จเรียบร้อยครับ ถัดมาก็เข้าไปที่เบ็ดครับ อ่าเราจะเห็นซ้ายมือด้านบนเห็นไหมครับเหยื่อตกปลาของเราทำการ stack เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็รอแค่ระยะเวลาในการกดขุดครับ ซึ่งตอนนี้ผมต้องรอเป็น สิบสี่ นาที ก็ถ้าหากผมต้องการรอตกต้องใช้ระยะเวลานานนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะนานเกินไปครับ ก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็คร่าวๆของเกม Fishing Land Version Mobile ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเปิดมาเป็นระยะเวลาอยู่ที่ สาม เดือนแล้วครับ แต่ราคาเหรียญของเกมก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีอยู่นะครับ ซึ่งวันหนึ่งนะครับรายได้เราก็ขึ้นอยู่กับระดับความหายากของเบ็ดแล้วครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับระดับ Common สอง อันก็หาได้อยู่ที่วันละประมาณ สิบถึงสิบห้า Wax ต่อวันครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในต้นทุนในการซื้อ Common ก็สำหรับ Fishing Land Version Mobile คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เข้าเกมเวอร์ชัน Mobile ให้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม nft และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ